สวัสดีค่ะคุณเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles นะคะ เราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี มาเดินตลาดนะคะ สุรินทร์ วันพฤหัสนะคะวันนี้ วันนี้วันพฤหัสที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราพา เอฟ ซี เดิน อยู่ที่ ด้านล่างนะคะ ตลาดด้านล่าง ยังไม่ค่อยได้เดินตลาดด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราไปในตลาดสด ด้านบนว่ามีอะไรบ้างนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆก่อนอื่นก็ นี่ด้านหน้านะคะ ก็จะพลุกพล่านไปด้วยรถนะคะเพื่อนสี่ ช่วงนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งกว่าๆก็จะ โดยสารพลุกพล่านนะคะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่นักเรียน ยังไปเรียนหนังสืออยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดด้านในกันนะคะ เราไม่ค่อยได้เดินตลาดโซนในนะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปด้านในกัน ไปกันเลยค่ะ ค่ะ เอฟ ซี เราก็กำลังจะเดินเข้าไปในตลาดแล้วนะคะ ก็จะเป็น ตลาดสดข้างบนก็จะขายพวกอาหารสดนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านขายลูกชิ้นนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ จะมีของส่งพวก ขนมหรืออะไรมากมายเลยนะคะเพื่อน นี่คือด้านในเราไม่ค่อยได้เดินด้านในกันนะคะ นี่เราเข้ามาล็อกสองเลยเนี่ย นี่ล็อกนี้ก็จะขายเป็นเป็นเสื้อผ้าฝั่งนี้นะ โซนสองข้างก็จะเป็นเสื้อผ้าขาย นะคะ เดินข้างล่างบ่อยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยได้เดินข้างบน อันนี้ล็อกนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าอยู่อยู่ฝั่งตรงกลางนะคะ ฝั่งตรงกลางสองข้างก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็ ร้านขายของปลีกนะคะ เป็นพวกน้ำปลาแล้วก็ กุนเชียงหรืออะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้คือภายในตลาดสดข้างบนนะ นี่คือร้านข้างบน เดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้เราเข้า เราเข้าต่อสองนะคะ เราไม่ได้เข้าต่อหนึ่ง ฝั่งสองข้างก็จะเป็นผลไม้นะที ช้าๆนะคะ เดี๋ยวก็หมุนเร็วแบงเร็ว ข้างในฝั่งนู้นไปก็จะเป็นพวกขายผักนะคะ ขายผักสด นี่คือบริเวณในตลาดสด เทศบาลนะคะ ข้างบนนะคะโซนข้างบนที่ คุมไปด้วยนะนี่อันนี้ก็เปิดขายตลอดทั้งวันนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราไปต่ออีกจุดหนึ่งนะคะ ค่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกขายอาหาร อาหารสัตว์อาหาร เนื้อสดนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเนื้อสดนะคะ เดี๋ยวเราเดินดูนะคะดูบรรยากาศตลาดนะคะเพื่อนให้ดู ของพวกเนื้อสดนี่จะเปิดถึงประมาณสิบโมงนะคะเพื่อนก็จะปิดนะคะ มีหนมเส้นมีเยอะแยะนะคะหลายเจ้าเลย ข้างล่างก็จะเดินขายพวกผักนะคะข้างบนก็จะเป็นพวกเนื้อสัตว์ขายส่งอะไรอยู่ค่ะ ชั้นบนหมดนะคะเพื่อน เป็นข้าวหมูราคา หกซอยร้อยหกสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปล็อกนี้ ก็จะจัดเป็นล็อกเป็นล็อกโซนไว้นะคะ จะมีขายปลีกเป็นขนมนมเนยพวกน้ำปลานะคะ ก็จะมีแล้วก็ปลาร้านะคะเพื่อน ก็จะขายอยู่สองฝั่งเลยนะคะสองมุมเลยนะคะอันนี้อันนี้คือในตลาดข้างในนะคะของจะเยอะนะคะข้างใน เราเคยพาแต่เดินโซนนอกนะคะเราไม่ได้พาเดินโซนในนะคะวันนี้เราพามาเดินโซนด้านในกันอันนี้ก็จะเป็นตลาดเนื้อนะมีเนื้อวัวแล้วก็เนื้อหมูนะคะเพื่อน เราอยากจะถ่ายนานๆนะคะแต่พอดีมีเพลงนะคะเพื่อนก็เลยออกจากจุดนั้นก็จุดนั้นก็จะเป็นตลาดเนื้อสดนะคะ มีเนื้อหมูนะคะเพื่อน ขอโทษนะคะพี่ ขอรีวิวนิดหนึ่งนะคะรีวิวตลาดสุรินทร์เรานะคะมาจากช่องตะวันรัศมีนะคะ ค่ะช่องยูทูบค่ะอันนี้ก็จะเป็นไส้กรอกนะคะเพื่อน มีไส้กรอก มีหมดนะคะ อาหารสำเร็จก็จะเป็น ผลไม้ก็จะแพ็คแพ็คแพ็คไว้เลยนะคะ อยู่ในข้างบนนี้จะถูกนะคะสามแพ็คห้าสิบบาทนะคะถูกมากเลยนะเพื่อนๆก็จะแพ็คแพ็คแพ็คไว้แพ็คละยี่สิบนะคะ สามแพ็คห้าสิบบาท สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้างบนก็จะขายขายเป็นราคาส่งหมากพลูอะไรก็มีอยู่ข้างบนนะคะ ร้านหมูชีนนะคะ กว้างนะคะตลาดสุรินทร์เราใหญ่นะ เราจำหน่าย ก็บางส่วนก็จะเก็บบ้างแล้วนะคะสิบโมงนี่ก็จะวายนะคะข้างบนแล้วก็ ก็จะเหลือเป็นบางส่วนนะคะเพื่อน นี่ก็จะเป็น ขายของหวานนะคะของหวานเราก็ถูกถูกนะคะชุดละ ยี่สิบบาทเองนะเพื่อน โอ้แม่ขอโทษค่ะชุดละสิบบาทแม่บอกว่านี่ ชุดละสิบบาทเลย ค่ะ เอาให้หนูชุดหนึ่งได้ไหมคะ สิบบาท ไม่บอกว่าชุดละสิบบาท อยากทานแล้วนะคะเพื่อนนี่ โอ้ ขายถูกมากเลยนะคะ เอฟ ซี <laughs> บอกเฉยว่าชุดละยี่สิบ พี่ขอโทษเด้อ <laughs> เคยซื้อแต่ยี่สิบบาทเหรอ อันนี้ชุดละสิบบาทเพื่อนๆขายราคาส่งใช่ไหมคะ ทานคนเดียวนะคะ อยู่คนเดียวก็เลยเอาน้อย ขอบคุณค่ะอ๋อนะคะเพื่อนเราได้ของหวานกันเพื่อน ชุดละสิบบาทนี่นะคะ โอ้ เนี่ยตลาดสุรินทร์ถูกขนาดนี้เลย เอฟ ซี นี่นะคะ เกือบหน้าแหกเลยไหมล่ะ เฮ้ยค่ะ ชุดละสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นโซนของหวานนะคะเพื่อนๆมีขนมนะคะโอ้น่ากินมากเลย ขนมนมเนยนะเพื่อน เอฟ ซี ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมจีนแล้วก็ขนมส่งนะคะขออนุญาตถ่ายร้านในเด้อเจ้าค่ะ นี่ ครับนะคะอันนั้นก็จะเป็นขนมจีนนะคะ เดินขึ้นข้างบนก็ได้นะคะเพื่อนๆแล้วถ้ามาตลาดข้างในก็เดินขึ้นตลาดข้างบนนะคะโซนนี้นะคะ แล้วเดินฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นขนมตรง นะคะ เดินเลยนะคะเพราะว่าใหญ่มากนะคะ เดินเลยหลงมุมเลยนะคะ เอฟ ซี ก็จะเป็นพวกของหวานขนมจีนนะคะ ชุดละสิบบาทมีถ้วยชามก็มี ขายค่ะ เอฟ ซี ที่เราเดินมายังไม่สุดเลยเนี่ย อยู่ไกลนะ หมูนะคะฝั่งนี้นะคะ เอฟ ซี โอ้ เราเดินมาตั้งไกลแล้วยังไม่สุดเลยนะคะ ซ้ายขวาเลยนะคะก็จะเป็นกลุ่มโซนหมูนะคะเพื่อน ผม ด้านในตลาดสุรินทร์เรานะคะ อืม เพราะปกติแอดมาแอดก็จะเดินแต่ด้านล่างนะคะแอดไม่ค่อยได้เดินด้านบนนะคะ อืม ไปเลยค่ะ ก็ โซนนี้ก็จะเป็นตลาดเนื้อเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะเพื่อน
ส่งไลน์ไปแล้วบอกเจ๊กวน
พอมาไปถึงก็จะมี พวกพริกนะคะของส่งนะคะฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายมะพร้าวนะคะตรงนี้นะคะ นี่ฝั่งนี้ก็ขายหมูเหมือนกันนะคะสองฝั่งเลยนะคะเพื่อนๆสี่ ใหญ่มากนะคะตลาดสุรินทร์เรานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกแล้วนะ
หัวงอก จะต้มตับจะต้มหัวงอก
ฝั่งนี้ มีก๋วยเตี๋ยว ธรรมดาสี่สิบพิเศษห้าสิบเกาเหลาสี่สิบพิเศษห้าสิบ ไม่แพงนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในด้วย มีลอตเตอรี่ด้วยโอ้ พรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวย ค่ะก็พาเดินชมตลาดกันแล้วนะคะเพื่อนๆสี่ นะคะเดี๋ยวเราชมอีกนิดเราก็จะขอจบคลิปนะคะ นี่นะคะตุ่นส้มขายเนื้อหมูเนื้อวัวนะคะ นี่ ก็จะเขียนป้ายไว้เลยนะคะ เศษวัวร้อยห้าสิบนะคะเนื้อวัวร้อยแปดสิบ
เลี้ยวเลยจ้า
ขอบคุณค่ะไปเลยค่ะ ไส้มะเฟืองโอ้โห ถูกจังเลยนะคะนี่เป็นน้ำนะคะ นี่ค่ะ ก็ พาเดินชมตลาดสดสุรินทร์นะคะจนรอบเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ข้างบนก็จะ มีของเยอะแยะนะคะให้เลือกซื้อมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesก็พาเดินชมบรรยากาศตลาดสดเทศบาลสามสุรินทร์นะคะ ก็จำหน่ายอะไรมากมายนะคะให้กับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่จะผ่านไปผ่านมานะคะก็เปิดบริการทั้งวันนะคะตลาดสุรินทร์เรานะคะ ก็มีอะไรให้บริการ มากมายเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStylesนะคะก็พามาเดินเที่ยวตลาด สุรินทร์นะคะก็คงถึงเวลาสมควรนะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็ขอขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุน ช่องตะวันรัศมีด้วยดีเสมอมานะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณ เป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเรานะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีLifeStylesของเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วเราจะพาเพื่อนๆ เอฟ ซี ไป ถ่ายแล้วก็รีวิว สิ่งใหม่ๆในสุรินทร์ให้ชมกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลงไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ